สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเหมือนเกริ่นเกริ่นไว้ในคลิปเมื่อวานแล้วว่าวันนี้จะมีตู้ใหม่เข้านะจะเป็นทางด้านของตู้ตัวละครเอ่อเขาเรียกว่าการันตีกิลทาโร่นะก็คือเป็นตู้เพิ่ม rate ตัวอสูรนะแต่ว่าบอกตามตรงเลยว่า rate มันถือว่าค่อนข้างอุบาทพอสมควร <laughs> rate มันค่อนข้างอุบาทพอสมควรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดูให้แล้วก็มีกิจกรรมแบบพวกเอ่อ อันนี้อัพกิลทาโร่แล้วก็จะมีทางด้านของผู้กิจเติมอ่ะวันนี้จะมีแค่ประมาณ นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วกันสำหรับกิจนะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้จะมาถลุงของกันแล้วกันนะจะเป็นการสุ่มตู้อ่าตู้ธรรมดาตู้ตั๋วเหลืองธรรมดาด้วยแล้วก็เป็นอ่าของกิวทาโร่อ่ะ อีกอันหนึ่งนะจะมีสองอันสำหรับวันนี้โอเคก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม rate ราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะครับผมจะได้เป็นการเก็บเครดิตให้ช่องเราไปในตัวนะโอเคมาดูกัน อย่างที่บอกไปว่ามันมีมาให้แค่ อ่าแค่อันเดียวตอนนี้มีแค่กิจเดียวที่เข้ามาอันอื่นคือไม่มีถือว่าเป็นการเว้นช่วงแล้วกันแล้วก็เท่าที่ผมลองคิดคิดเดาๆดูนะอาคาสะอาจจะเข้ามาประมาณเดือนหน้าเดือนหน้าแต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงไหนของเดือนหน้านะก็ พยายามเก็บตัวแดงไว้แล้วกันพยายามเก็บตัวแดงกับพวกไอ้อย่างเงี้ยเอาไว้เมื่อวานไอ้กิจที่เป็นกิจหมุนวงล้ออ่ะผมก็จัดมาอีกอันนึงละให้มันได้ครบอ่าตัวตัวของรางวัลตามที่บอกไปก็อะไรเอาตามนั้นมาโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มกิลทาโร่ก็มันมีระยะเวลาในการสุ่มเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่สี่วันรวมวันนี้ด้วยเป็นสี่วันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะสุ่มให้ได้สัก อ่าสักสักร้อยห้าสิบแล้วกันเดี๋ยวจะสุ่มร้อยห้าสิบส่วนอีกสิบอันน่ะเดี๋ยวผมรอสุ่มฟรีแล้วก็เดี๋ยววันสุดท้ายผมไป เก็บอีกทีนึงวันสุดท้ายเราจะเก็บไปครบร้อยหกสิบแล้วก็มันได้มาสองตัวเนาะได้สองตัวเสร็จปุ๊บกิลทาโร่ผมสามารถอ่าอัพได้สองตัวก็เท่ากับว่ากิลทาโร่หลังจากจบกิจปุ๊บผมจะอัพเป็นประมาณสี่ดาวฟ้าได้แล้วก็จากสี่ดาวฟ้าจะขาดอีกสามตัวก็ น่าจะหายค่อนข้างนานพอสมควรเพราะว่าผมจะไม่ใช้ตัวแดงกับอ่าพวกอันเลือกเนี่ยให้กิลทาโร่ผมจะรอเอาไว้ให้อากาสะอ่ะมาเริ่มจากการสุ่มอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราสุ่มอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ปกติกันสัก สามสี่ร้อยใบแล้วกันมาอันนี้เริ่มไปเออเดี๋ยวดู rate ก่อน rate มันอย่างที่บอกนะอุบาทมาก <laughs> rate อันเนี้ยอันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่คือมันมันขึ้นแล้วใช่ไหมมันขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรอ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือว่ามันขึ้นมาอีก อีกอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ประมาณเนี้ยอย่างสมมติปกติของมัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ขึ้นมาอีกเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างนี้เหรอหรือว่ามันขึ้นแล้วเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้นะ เออแล้วดู rate มันเอ่อลุย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กิวทาโร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอ็นมุ ศูนย์จุดศูนย์ เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่าดาคิ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่คือเพิ่ม rate แล้วเหรอ <laughs> แล้วแล้วไปดูตัวละครอื่น อย่างอ่ากิยูกิยู ศูนย์จุดสี่ นะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตีเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ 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 ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดศูนย์แปด อย่างเงี้ย ศูนย์จุดอ่าห้า ศูนย์จุดอะไร โอ้โห แล้วดูพวกตัวอสูรที่มันมาในตู้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ย ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างเงี้ย โอ้โห เรทอุบาทมาก <laughs> โอเคมา วันเนี้ยเดี๋ยวเรามีหยกด้วย เรามาใช้หยกกันสัก อ่า อย่างที่บอกไปให้ได้ร้อยห้าสิบ มา จัดไป อ่า เซสึกันนี้ถือว่าเกลือ มา จัดไป อันนี้มันใช้ อันนี้ เอาจริงๆมันควรจะซื้อแค่ ซื้อแค่เจ็ดใบแล้วก็เอานี้สามใบนะ มันไม่น่าใช้ครบหมด มันไม่หักจากอันเนี้ย ไม่เข้าใจ ซาบิโตะ มา มาคุโมะ อ่า มาคุโมะ อ่า ป้าธรรมยุโอเคที่อยู่ เปิดเท่าไหร่แล้วนะ อ่า ตอนนี้ห้า อีกร้อยหนึ่งอ่ะ อีกร้อยหนึ่ง มา อีกสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้ย ได้อยู่ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เมื่อกี้อะไรนะ สี่แล้วเนาะ เอ้ย สี่หรือห้าวะ เอ่อ อีกห้าครั้ง อ่า อีกห้ารอบ ห้ารอบ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า เฮ้ย ก็ถือว่า หมดไปเท่าไหร่อ่ะ ร้อยห้าสิบครั้ง เดี๋ยวต้องรอร้อยหกสิบครั้ง อีกเก้ารอบ เดี๋ยวผมค่อยสุ่มตอนวันสุดท้าย เพราะเดี๋ยวรอสุ่มฟรีสุ่มอะไรด้วย อ่ะ ก็รวมๆแล้วร้อยห้าสิบครั้ง สิบห้าคูณสามพันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บหนึ่ง สิบห้าคูณสามพัน หมดไปสี่หมื่นหกพัน อ่า สี่หมื่นหกพัน เพชร อ่ะ หมดไปสี่หมื่นหกพัน เพชร ได้ตัวละครใหม่แค่เอ็นมุตัวเดียว เอาจริงตู้ ตู้เมื่อกี้มันมีโอกาสได้เทนเงินร่างใหม่ด้วย แต่ว่านั่นแหละอย่างที่เห็นว่ามัน มันไม่ได้นะ ดวง ดวงเกลือ เพราะฉะนั้นแล้วก็อ่ะ ได้เอ็นมุตัวนึงก็ถือว่าดีแล้ว แล้วทำไมไอ้นี่มันไม่หาย โอเค ถือว่าได้เอ็นมุตัวนึงมาก็ถือว่าโอเค แล้วก็ได้ตัวอื่นมาไว้ ไว้ ไว้กินไว้ย่อย มา เดี๋ยวสุ่มอันนี้สัก กี่ครั้งดี จะเอาห้าร้อยเลยเหรอ ห้าร้อยมันน่าจะเยอะไปนะผมว่า สัก สักสามร้อยไป เหลือ เหลือ ให้เหลือสักสองร้อยแล้วกัน มา ครับ อ่ะ กดไปเลยดีกว่า มันค่อนข้างเยอะนะ เราสุ่มค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรากดไปเลย ซาปิโตะคันนี้ ปั๊บ ทันจิโร่น้ำ แต่ว่าเมื่อกี้สี่หมื่นห้า ได้เอ็นมุ แล้วก็ได้ เอ่อ ป้าธรรมโยะมา ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ถึงกับแย่ แต่ว่าตัวหน้าเรท โอ้ มิซึริ ไอสองตัวนี้ยังไงโอกาสออกได้แล้ว แต่มิซึริมาโอเค เกนยะ คือผมดองค่อนข้างเยอะมากอะตั๋ว ซึ่งตัวละครผมไปค่อนข้างช้ามากๆตอนนี้ <laughs> เพราะเราดองไว้เยอะอะ ตัวละครเราเลยไปช้า คราวนี้มาจัดสักหน่อย โอ้ ป้าธรรมโย เฮ้ย วันนี้ป้าธรรมโยมาสองตัวแล้วว่ะ เซสึ เซสึนี่มีแบบขึ้นดาวลุงได้แล้วอะ มี มีเกินดาวลุงสองตัวแล้วด้วย จนจะขึ้นลุงสองได้แล้วมั้ง เซสึ เซสึถ้าจำไม่ผิดอาจจะขาดอีกแค่ตัวเดียว ขึ้นลุงสองได้เลย เนซึโกะ เอ็นมุ เอ้ย เอส เอส อาร์ แจมๆมาหน่อยดิ ปั๊บ มุยจิโร่ โอเค ได้อยู่ อืม เอ้ย วันนี้มันปล่อยเหรียญป้าทำโยจริงๆเหรอ ได้สามตัวนะทำโย โอเค อ่ะ เหลือไว้สองร้อยแล้วกัน มา อันนี้ได้ห้าสิบห้า เอ้ย มันปล่อยเหรียญป้าทำโยจริง อ่า อันนี้ร่างธรรมดา อันนี้ด้วยดีกว่า ไอ้ตั๋วธรรมดามัน มันมีโอกาสออกพวกอสูร เอ้ย เดี๋ยวนะ ตัวเฟรนชิพ ไอ้เฟรนชิพก็มีโอกาสออกอยู่นี่หว่า เอ่อ ผมสุ่ม ผมสุ่มตู้ปกติเลยดีกว่า ผมสุ่มเบสิกไปด้วยเลยแล้วกันอีกสามร้อยนะ อย่างน้อยได้เศษเอาไปไว้แลกตัวได้ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกขยะเนี่ย ถ้าได้ตัวละครมาก็ถือว่าดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่คือดองมาแบบ น่าจะเกินครึ่งเดือนนะ อาตีไปครึ่งเดือนแล้วกัน จะบอกว่าดองธรรมดาก็ไม่ได้แล้วก็มี ก็มีเติมด้วย มีซื้อจากร้านค้าอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็ประมาณครึ่งเดือน ภาพก็ให้ ตู้นี้เกลือไปเลย ได้แต่ของไว้แลกนั่นเลย <laughs> เกลือจัด ได้แต่ของไว้แลกทั้งนั้นเลย เออ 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 ไม่ดีนะ แต่ว่าของแรกมันเอาไว้แลกลุย ลุย เอส เอส อาร์ ได้นี่หว่า ไอตอนนั้นเสียดายมากเลย ไอตอนที่มีกิจกรรมเจ็ดวันแล้ววันสุดท้ายมันจะมีให้ซื้อลุยได้ใน ห้าพัน เพชรอะ ห้าพัน เพชรได้ลุยตัวหนึ่งอะ โอ้โห คือแบบลุย เอส เอส อาร์ เสียดายจัด อันนี้ไม่ออก เอส เอส อาร์ เลยฮะ แม่งออกแต่ เอส อาร์ กับระดับ เอ็น ตัวกิกกี้อย่างนั้นเลยจัดไปจัดไป จัดไปจัดไป หมดแล้วนะ โอเค สุ่มแล้วได้ เอส อาร์ ประมาณ สองสาม ตัว มา มีอันไหนให้สุ่มได้อีก อันนี้เซนิสึ อ่า ไม่มีอันสุ่ม อันนี้ก็ไม่มี โอเค มา เดี๋ยวเรามา อ่า เดี๋ยวขออนุญาตรับของก่อน ปั๊บ เคลียร์ของ เคลียร์ของ แล้วก็รวมตัวละคร เยอะพอสมควรมา แล้วก็เปิดตรงนี้ กิวทาโร่หนึ่งตัวกับ อ่า พวกนี้ เดี๋ยวกิวทาโร่อีกตัวหนึ่งก็อย่างที่บอกนะ เดี๋ยวรอตอน ตอน ตอนนู้น อันนี้รวมมาก่อน เอ่อ อันเมื่อกี้มาได้มาเป็นอันนี้สี่อันแล้ว แล้วก็อันนี้ มีอันไหนอีกวะ อันนี้น่าจะครบแล้ว อันนี้เรามีสี่กับสองเป็นหก หกอัน ที่สามารถแลกคนได้ หกอัน อันนี้เป็นชิโนบุ อ่า เรงโงคุสาม ชิโนบุสอง ชิโนบุสอง แล้วก็เรงโงคุแท้งสาม มา ได้เวลาดันพลังกันแบบสนุกสนุกละ มา ตัวละครที่ได้มาทั้งหมดเมื่อกี้ก็ ค่อนข้างมหาศาลมาก เอ่อ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต กิวทาโร่อันนี้ยังไม่ได้ ขาดตัวหนึ่งเดี๋ยวรอตอนท้าย เดี๋ยวรอตอนท้ายกิจกรรม เดี๋ยวเราค่อยมาทำอันนี้ทีหลัง มา เอาจาก ธรรมยุยังไม่เอาดีกว่า เอา เอา เอาเป็นพวกนี้ก่อน เก้าดาว แล้วก็เก้าดาวธรรมดาหนึ่งตัว เดี๋ยวนะ ธาตุไฟที่อัพเก้าดาวได้ ผมไม่อยากเอาตัว เอส อาร์ ไป เอส อาร์ มันเอาไปอัพตัวอื่นได้ อ่า เกนยะ เกนยะแล้วกัน เก้าดาว ไม่แน่ใจนะว่าจะถึงหรือเปล่าสองตัว อยาก อยากได้ขึ้นดาวลุงให้ได้อีกสักสองตัว เอ่อ เนซึโกะ เอส อาร์ โอ้ เยอะอยู่นะ โอเค มา เรโงคุ เดี๋ยวอัพของสายใครสายมัน แล้วก็เก้าดาวอีกหนึ่งตัว ก็น่าจะเอาเป็นเกนยะแล้วกัน เกนยะได้มาเยอะแยะมาก ถือว่าคุ้มแล้วกัน เปิด เพราะว่าเปิดค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถทำดาว เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราจะทำดาวลุงได้ทั้งหมดกี่ตัว เอาจริงอยากทำห้าอ่าห้าตัวหลักก่อน ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะ โอเค อ่ะ สำหรับกินยะ ปั๊บ แล้วก็อันนี้ของเรงโงคุผมเอาไปนี่ดีกว่า มา เคนโดอีกอันนึง อันนี้เอาเป็น ไม่ speed ไม่เคลียร์ไม reflection reflection เรามีแล้วอะเรามี เรามี reflection ทองแล้ว อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาใส่แล้วกันอันนี้ ไม่ต้องรีบ เอ่อ เอาเอาเวลให้อันนี้ก่อน โอเค มา ต่อไปมาชิโนบุต่อ อ่า ธาตุน้ำเก้าดาวกับเก้าดาว เราต้องมีธาตุน้ำเก้าดาวหนึ่งแล้วก็เก้าดาวธรรมดาอีกสองตัว โอเค อ่า ซาบิโตะ เราต้องมีธาตุน้ำเก้าดาวสามตัว พอไหมเนี่ย ถ้าไม่พออาจจะต้องกินทันจิโร่ไปก่อนนะ เอ่อ เอา มาเด้งแบนนู้นเฉยเลย เอ่อ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำ โอเค ผมว่าเราได้ทัน ทันน้ำมาค่อนข้างเยอะพอสมควร เรา เราจะกินทันน้ำไปก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยว ผมขออัพไปพวกนี้ให้ครบๆก่อน มันอัพรวดเดียวได้ปะ อันเนี้ย เอ่อ ธาตุน้ำตัวนี้ ซาบิโตะ ซาบิโตะ ขาดซาบิโตะหนึ่งตัว ขาดซาบิโตะหนึ่งตัว ผมสามารถแลกซาบิโตะได้จากตรงไหนอีกวะ เราอยากได้ซาบิโตะ ซาบิโตะสามพันห้า เอ่อ ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี หมื่นห้า โห ไม่คุ้มอ่ะ แต่ว่าเราขาดซาบิโตะอ่ะ ถ้าไม่มีซาบิโตะอีกตัวหนึ่งเรา มันน่าจะขึ้นไอ้นั่นไม่ได้ ขึ้นเก้าดาวไม่ได้ เดี๋ยวลองมาสุ่มอันนี้ เอ๊ะ อันนี้ อันนี้ สวิส ขอซาบิโตะ อ่า มาคุโมะ มาคุโมะ แลกซาบิโตะ ปั๊บ เอ๊ะ อันนี้มันร่างอะไรวะ อันนี้ร่าง S อันนี้ร่าง เอส อาร์ อันนี้ร่าง N เนาะ โอเค cancel เอามีแค่ตัวแค่นี้เหรอ น้อยจัง เฮ้ย แล้วซาบิโตะอีกตัวหนึ่งจะไปหาจากไหนนี่ ถ้าจากนอกจากกิจกรรมอันนี้คุ้มไหมเนี่ย เอามาแลก สี่หมื่นห้าได้เอ็นมุ อืม แต่จังหวะนี้ใครสนวะ แต่ไอ้เหี้ยแต้มนี้ก็หายากเกิน <laughs> เอ้ย เราจะไปเอาซาบิโตะจากไหนอีกตัวหนึ่งอะ อ่า ตายแล้ว ตายแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว ซาบิโตะไม่มี อืม เฮ้ย เอาแบบจริงจังนะเนี่ย ซาบิโตะเนี่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยว เอาไว้ก่อน เรามาอัพป้าธรรมยุทธ์ก่อนดีกว่า จะไปแลกจากอันนั้นก็ไม่น่าจะคุ้มอ่ะ มันแพงไปอ่ะ ฮิโนสึเกะแมว แล้วดูเซสึผมมีดิ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอีกเจ็ดตัว แล้วนี่คือดาว ดาว ดาวหนึ่งดาวฟ้าแล้วนะ เนี่ย ยังมีอีกเจ็ดตัว แม่เจ้ามาแบบรักกูเกิน เหมือนป้าธรรมยุทธ์วันนี้เลย โอเค เก้าดาว มา แล้วก็เก้าดาวอีกตัวหนึ่ง ไม่น่าจะพอนะ ดูจากสภาพ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อน สีเขียว เซนิสึ เซนิ ปั๊บ ยังไงก็ไม่พอนะ เซสึ ตอนนี้ หนึ่งดาวสองตัว ยังไงมันก็ต้องใช้เพิ่มอีก โอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็น อืม ถ้าธรรมโยนี่ผมขอใส่เป็นเคียร์ไมล์ เดี๋ยวนะ ชิโรบุสี่ดาวอยู่ โอ้หินก็ไม่พอด้วย เอ็นมุ ไม่เอา น่าจะได้แค่นี้อยู่ ส่วนหินก็เรามีของอันนี้อยู่ เอ่อ ของอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้ว น่าจะได้แค่ประมาณนี้อยู่มั้ง เคนโดนี้ยังไม่มี ของป้าธรรมยุ ผมอยากใส่เคียร์ไมล์ให้กับชิโนบุก่อน ป้าธรรมยุเราเอา อืม ปารามิวเอาไว้ก่อน ผมอยากใส่เคลียร์ไม้ให้ อันนี้ก่อน เอาไงดี เอาไงดี เป็นคำถามที่คิดไม่ออกว่าเอาไงดี โอเค เอา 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 เอาไว้แค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวตั๋วต้อง ต้องเก็บ เก็บไว้หน่อยนะ เพราะว่าตั๋วธรรมดามันก็ค่อนข้างจำเป็น เดี๋ยวเราค่อยอาจจะเอามาสุ่มทำในคลิปหน้าแล้วกัน คลิปวันนี้เอาเป็นแค่เท่านี้ก่อนแล้วกัน หลักๆก็คือมาสุ่มแบบแหลกลานมากนะ รวมๆ เอ่อ ร้อยห้าสิบ สามสี่ห้า หกร้อยห้าสิบ หมดไปประมาณหกร้อยห้าสิบ สุ่มไปประมาณหกร้อยห้าสิบโล เอ่อ หกร้อยห้าสิบโล โอ้ เยอะ เยอะ ถือว่าค่าเสียหายก็หมดไปเยอะเหมือนกัน <laughs> โอเค อ่ะ คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการ อ่า สุ่มกิจกรรมใหม่ แล้วก็เป็นสุ่มตั๋วปกติ แล้วก็ตั๋วฟ้านะ ก็ก่อนจากกันขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับร้าน Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผม เรทราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับผมก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะ จะเป็นการเก็บเครดิตให้ช่องเราไปในตัวนะครับผมก็คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้ละกันนะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ไปทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม